วันนี้ไต้หวันมีผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่ม สองร้อยสิบหกรายแบ่งเป็นนครนิวไทเปสูงสุดเก้าสิบเอ็ด
两百一十六例的本土病例。
ราย
那境外的移入
ในจำนวนนี้จากคลัสเตอร์จงเหอ สิบสอง ราย จีหลง สามสิบสาม ราย กรุงไทเป ยี่สิบแปด ราย ชิงจู สิบสาม ราย เทาหยวน สิบเอ็ด ราย ฮวาเหลียนและเกาสงเมืองละสิบราย
东森新闻提问，指挥官想请教一下，目前你刚刚提到Omicron 都是以轻症为主。
นอกจากนี้ยังมีผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศอีกหกสิบห้าราย
警觉还是不能哈，嗯，不能够放松。好，台北、新北、桃园、基隆，这都要持持续的维持高度的警戒。
เมื่อวานนี้มีหนุ่มไต้หวันอายุ ยี่สิบ ปีเศษติดเชื้อโควิดอาการรุนแรงระดับปานกลาง มีโรคประจำตัว ฉีดวัคซีนครบ สอง โดสมานานกว่า ห้า เดือนแล้ว และยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้น ตอนนี้รักษาด้วยยาเรมเดซิเวียร์ การแพร่ระบาดในไทเปและนิวไทเปยังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อวานนี้กรุงไทเปนอกจากจะพบเจ้าหน้าที่บ้านพักคนชราสงสารติดเชื้อแล้ว โรงเรียนอาชีวะหนานกังก็พบครูหนึ่งคน และนักเรียนอีกแปดคนติดเชื้อด้วย โรงเรียนประกาศหยุดเรียนจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนี้
全校的两千多位的学生跟教职员都会停课到四月十一号，那暂时停止上课，在家学习。
เมื่อวานนี้คลัสเตอร์โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่ซานเฉียนนครนิวไทเปพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม สิบเก้า ราย รวมมีผู้ติดเชื้อแล้ว เจ็ดสิบเก้า ราย ในส่วนคลัสเตอร์โรงงานสู้หลินมีผู้กักตัวทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบสาม คน ก่อนสิ้นสุดกักตัว สาม วัน หาก พี ซี อาร์ ผลเป็นลบก็สามารถกลับไปทำงานในวันที่ สิบเอ็ด นี้ได้ พนักงานอื่นๆต้องมีผล เอ ที เค เป็นลบถึงจะกลับเข้าทำงานได้ สำหรับคลัสเตอร์จงเหอมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สี่ ราย ศูนย์บัญชาการและเทศบาลนครนิวไทเปมั่นใจสถานการณ์ยังเอาอยู่ ยอดผู้ติดเชื้อของไต้หวันทะลุร้อยรายเป็นเวลา ห้า วันติดต่อกัน และยังมียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักวิชาการด้านสาธารณสุขกล่าวว่า ร้อยละของประชากรที่ฉีดวัคซีนเข็มสามอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานานเกินไป การระบาดครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่าภูมิคุ้มกันจากเข็มสอง แอสตราเซเนกาลดลง ส่วนวัคซีนโมเดอร์นาครบสองเข็ม ภูมิคุ้มกันก็จะลดลงด้วย คาดว่ากลางเมษายนนี้จะมีผู้ติดเชื้อในประเทศมากกว่า ห้าร้อย คนต่อวัน
如果我们的第三剂施打速率，呃，没有办法很快的情况之下，这样的速率大概预估大概就是会，呃，可能呃最高大概就会到五百吧。
นับเป็นความโชคดีตั้งแต่ปีใหม่จนถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ มีผู้ติดเชื้อรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีอาการไม่รุนแรงหรือไม่แสดงอาการ เพื่อถนอมกำลังทางการแพทย์ ศูนย์บัญชาการควบคุมโรคระบาดประกาศเมื่อวานนี้ว่า ผู้ป่วยอายุต่ำกว่า หกสิบห้า ปีหรือมีอาการไม่รุนแรงช่วยเหลือตัวเองได้จะถูกส่งไปที่ศูนย์กักตัวหรือโรงแรมกักตัว และให้กักตัวได้ห้องละสองคนศูนย์บัญชาการการควบคุมโรคระบาดเน้นย้ำว่า ปัจจุบันผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาส่วนใหญ่ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอน การติดเชื้อข้ามสายพันธุ์เกิดได้น้อย ผู้ที่เคยติดสายพันธุ์ บี เอ หนึ่ง จะมีภูมิคุ้มกัน บี เอ สอง ก่อนหน้านี้ได้ทดลองกักตัวห้องละสองคน เป็นบุคคลภายในครอบครัว เช่น แม่ลูก สามีภรรยา เงื่อนไขในการพ้นการกักตัวไม่เหมือนกัน ในอนาคตหากมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นอีก หรือมีปริมาณผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ก็จะมีการพิจารณานโยบายกักตัวใหม่อีกครั้ง วันนี้เป็นวันที่ สี่ ของวันหยุดยาว ท้องฟ้าแจ่มใส กลุ่มเมฆฝนจากประเทศจีนตอนใต้ได้เคลื่อนตัวห่างออกไป อากาศก็อุ่นขึ้น อุณหภูมิในไต้หวันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่า ช่วงหลายวันต่อจากนี้ อากาศจะคงที่ กลางวันและกลางคืนจะมีอุณหภูมิต่างกันมาก ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตก
迎风面的基隆北海岸跟东半部地区，整天都会有些局部性的短暂雨。那到了六号的晚上到七号这段期间呢，有一波东北季风南下，那水汽会稍微增加的比较明显一点点。
อย่างไรก็ตามคืนวันพรุ่งนี้จะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาทางใต้ ทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจกลับมาหนาวอีกครั้ง ขณะนี้อากาศในทะเลจีนใต้และน่านน้ำฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์เหมาะแก่การก่อตัวของพายุ กรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่าอาจเกิดพายุ depression หรือพายุไต้ฝุ่นได้ ยังคงต้องคอยสังเกตการณ์ในช่วง สามถึงห้า วัน หลังจากเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว เมื่อวานนี้เฉินเนียนฉิน นักชกสาวชาวไต้หวันรุ่น หกสิบเก้า กิโลกรัม เอาชนะหงงกไหม นักชกสาวชาวเวียดนาม ใน Thailand Open International Boxing Tournament เข้ารอบ สี่ คนสุดท้าย ได้เหรียญทองแดงแน่ๆแล้ว เฉินเนียนฉินเข้าร่วมแข่งขัน Thailand Open International Boxing Tournament ครั้งนี้ เป็นการอุ่นเครื่องภายในตัว และหวังว่าจะได้พบคู่ชกในกีฬาเอเชียนเกมส์ และนี่นับเป็นสนามนานาชาติครั้งแรก หลังจากร่วมชกในกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างดุเดือด ยกแรกคว้าคะแนน สิบ คะแนนมาได้ สาม ครั้ง ยกที่ สอง สอง ครั้ง ยกที่ สาม ห้า ครั้ง เฉือนชนะไป สามต่อสอง ยก ซึ่งในวันศุกร์นี้เธอจะขึ้นชกกับนักมวยสาวอาริอานา นิโคลสันจากนิวซีแลนด์